อาหารปลอดภัยค่ะ ที่ไร่แม่เหียะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดขายผักปลอดสารพิษ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเขายังมีจำหน่ายเป็นผลไม้เป็นขนมอาหารต่างๆ สามารถติดตามได้จากรายงานค่ะ
ที่นี่นะคะคือตลาดนัดเกษตรปลอดพิษอาหารปลอดภัยที่ทำขึ้นเพื่อสนับสนุนเกษตรกรที่ทำการผลิตผลผลิตทางการเกษตรอย่างปลอดสารพิษค่ะโดยที่ไม่มีการใช้สารเคมีในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชค่ะ ตลาดนัดเกษตรปลอดพิษอาหารปลอดภัย ตั้งอยู่ที่ไร่แม่เหียคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจุดซื้อขายผักปลอดสารที่อยู่ภายใต้การดูแลของคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มานานกว่า สิบ ปี โดยมีพ่อค้าแม่ค้านำผักผลไม้ ขนมและอาหารนานาชนิดมาขาย ซึ่งผักผลไม้ที่พ่อค้าแม่ค้านำมาจำหน่าย ส่วนใหญ่ปลูกเองหรือรับมาจากเจ้าของสวน ส่วนอาหารก็ทำเองแล้วนำมาขายในราคาย่อมเยา พ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายสินค้าในตลาดนัดเกษตร มาจากเครือข่ายของอำเภอสันทราย สันป่าตอง หางดง ดอยสะเก็ด และอำเภออื่น ๆ ที่ได้รับการตรวจสอบและการรับรองจากทีมคณะเกษตรแล้วว่าปลอดภัย ในการนำสินค้ามาจำหน่าย รวมถึงคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ยังได้เก็บผลผลิตจากไร่มาชั่งขายสด ๆ ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ ผักบุ้ง ผักกาด มะนาว ถั่วฝักยาว ต้นหอม ซึ่งนำมาขายในราคาย่อมเยา เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป โดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพ เพราะมีทั้งผักผลไม้นานาชนิดที่สดสะอาดและปลอดภัย นอกจากนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่รักสุขภาพ ก็นิยมมาซื้อของที่ตลาดเกษตร แต่หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลง ส่งผลให้รายได้ของพ่อค้าแม่ค้าลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทางตลาดยังได้มีมาตรการป้องกัน การจัดสรรแผงผังตลาด และการรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค รวมถึงได้มีเจลล้างมือบริการไว้สำหรับทุกคน ตลาดนัดเกษตรปลอดพิษอาหารปลอดภัย บริหารงานและจัดการโดยศูนย์วิจัยระบบทรัพยากรเกษตร คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และกลุ่มเครือข่ายเกษตรปลอดพิษแม่ปิง เปิดให้บริการทุกวันเสาร์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา นอกจากเกษตรกรจะปลอดภัยห่างไกลสารเคมีแล้วนะคะ ก็ยังทำให้ผู้บริโภคได้บริโภคผลผลิตทางการเกษตรอย่างปลอดสารพิษอีกด้วยค่ะ ภัทรการแก่นจันทร์ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายงาน